สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับก็ มา คล้ายๆว่ามา ฟังนกอีกรอบนึงนะครับมีทีมงานบอกว่าตรงเนี้ยนะครับ มีนกคูอ่างว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงที่ผมมาใส่ ช่วงเช้าวันครับวันนั้นนะครับที่ผมจะเอาเจ้าเป็ดมานะครับที่กำลังจะไปต่อนกกับพ่อบัตรนะครับซึ่งใส่ได้แวบเดียว นะครับอพอไปถามนะครับคนบอกว่าแถวเนี้ยมีนกคูอ่าง นะครับมีคาลมนะครับ อ่า อยู่หนึ่งตัวว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยเอาเจ้าสองมาครับวันนี้ นะครับอ่าเลิกงานมารีบเลยนะครับพี่น้องอ่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสี่โมงสี่สิบใส่เสร็จเมื่อกี้เลยนะครับผมใส่เสร็จปุ๊บก็อ่ามาถ่ายคลิปนะครับให้พี่น้องดูนะครับนะครับนู่นนะครับใส่ต้นทุ่งสูงนู่นนะครับเดี่ยวๆกลางทุ่ง นะครับแต่พอใส่เสร็จลมครับพี่น้องดูวันนี้ลม นะครับอ่าเมื่อตอนกลางวันยังดีๆอยู่นะครับพี่น้อง <laughs> พอใส่เสร็จปุ๊บนะครับลมมาเลยนะครับตอนแรกว่าจะใส่ตรงทิว อ่า ต้นยูคานะครับมันมีต้นหนึ่งใส่ได้อยู่แต่ว่ามันลมครับอ่า ก็เลยได้ย้ายนะครับไปตรงนู้นเลยนะครับ อ่าคนเลี้ยงควายก็มีครับพี่น้องอ่าพอดี เพิ่งได้บอกบอกว่าผมจะใส่นกตรงนี้นะครับอ่าแกก็เลยไล่มาฝั่งนี้นะครับนะ ก็มาฟังครับพี่น้องไม่รู้ว่าจะยังไงครับวันนี้มันลมเหลือเกินนะครับลมจริงๆ นะครับก็ต้องรอดูครับตอนนี้เจ้า สองผมก็หันโยนอยู่ครับผมหันโยนหาอยู่ นะครับจะได้ยินหรือเปล่านกคูอ่างนะครับวันนั้นมาต่อก็ไม่มีอ่างครับพี่น้องไม่ได้ยินนกอ่างนะวันนั้นนะครับหรือว่ามันมีอีกตัวหนึ่ง อ่าไม่แน่ใจนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอชมครับพี่น้องนะครับในคอนอ่า สุดท้ายนะครับอ่าคอนค่ำนะครับสุดท้ายเลยอ่ายังไม่มีวี่แววครับพี่น้อง <laughs> โอ้ไม่ครับยังไม่เจอนกป่าสักตัวเลยนะครับอ่า คือก็มันค่ำแล้วด้วยนะครับไม่ได้ยินแล้วก็ลมครับประเด็นคือลม <laughs> นะครับ ก็ถือว่า มาเที่ยวเล่นแล้วกันครับวันนี้ นะครับอาจจะมาฟังนกอ่างซะหน่อยนะครับ ก็บรรยากาศก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอ่า ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้ว นะห้าโมงสิบนาทีนะครับจริงๆนกมันต้องมาแล้วครับพี่น้อง นะครับห้าโมงนี่คือนกต้องมาแล้ว นะครับ หรือว่ายังไม่มาเดี๋ยวรออีกสักหน่อยนะครับผมกลัวมันค่ำมาสิครับอ่าค่ำปุ๊บนกมันไม่เกาะแล้วครับทีนี้ อ่ามันจะ เข้าพุ่มนอนแล้ว นะครับ ซึ่งพุ่มนอนมันก็อยู่ติดกับบ้านนะครับอยู่ติดกับบ้านน่าจะนะว่ามันแถวนั้นมันมีพุ่ม ต้นไผ่ต้นอะไรเยอะนะครับแถวนั้นนะครับก็ใกล้บ้านเกินไป นะครับก็ คงไม่ไปใส่นะครับจริงๆเนี่ยครับว่าจะมาใส่ต้นยูคาเนี่ยครับต้นเดียวๆนี่ นะครับ อ่าแต่ว่าลมนะครับกลัวมันพะเนียดลูดลงมาครับเพราะว่าต้นยูคามันมัน อ่า เวลามันลมแรงเนี่ยคือมันจะ อ่อนลงมาเลยครับพี่น้องทำให้พะเนียดนั้นดูดลงได้ นะครับก็ ต้อง safe safe ครับ <laughs> โอ้เอา รออีกสักหน่อยครับพี่น้องสักยี่สิบนาทีนะครับถ้ายี่สิบนาทีถ้าไม่มาก็ เข้าบ้าน <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวค่อยมาฟังใหม่บรรยากาศที่อ่า มันไม่ลมนะครับถ้าไม่ลมนี่ผมว่านกป่าน่าจะ น่าจะขึ้นเล่นแล้วนะครับตอนนี้ครับก็ได้เวลานะครับเอานกลงแล้วนะครับพี่น้อง ก็ไม่มีนะครับไม่เห็นนกป่า นะครับมันลมครับอาจจะ อ่าเข้านอนนะครับนกอาจจะเข้านอนแล้ว นะครับ นะนี่ก็เพิ่งลมสงบก็ตอนนี้ก็ ห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับรอจนค่ำจริงๆครับ ก็ไม่มีมาก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะครับพี่น้องว่า จะเจอหรือเปล่านะครับนกอ่างที่ มีคนบอกนะครับว่ามีนกคูอ่าง ครับผม เอาไงเดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงก่อนนะครับ เอาละครับผมพี่น้องครับก็ ถือว่า นะครับยังไม่ได้ยินนะครับก็ต้อง อ่ามาใหม่อีกรอบนึงนะครับ อ่ายังไม่ได้ยินนะครับ อ่านก อ่าคูอ่างนะครับ อ่าไม่เฉพาะนกคูอ่างนะครับนกป่านะครับทั่วไปวันนั้นเห็นสองสามตัวอยู่นะครับที่ อ่ามาเข้าเจ้าเป็ดนะครับก็ไม่ได้ยินครับวันนี้ อ่าก็ถือว่า อ่ามันลมครับพี่น้องนะลมแล้วก็ช่วงค่ำแล้วด้วยนะครับนกก็จะ ไม่ค่อยขึ้นเล่นเท่าไหร่นะครับก็จะเข้าพุ่ม นอนเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามา พักผ่อนนะครับ <laughs> พักผ่อนช่วงหลังเลิกงานนะครับผม ก็เช่นเดิมครับช่วงนี้ก็ เริ่มจะกินหญ้าแล้วครับพี่น้องนกนะครับนก เริ่มเข้า ฝูงแล้วนะครับผมบางกลุ่มสองสามตัวสี่ตัวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้นะครับเราก็ ขยันนะครับพี่น้องขยัน ย้ายไปเรื่อยนะครับย้ายหาที่นะครับตัวที่ คึกนะครับหา ย้ายไปเรื่อยๆนะครับไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะครับช่วงนี้นะครับถ้าอยู่ที่เดิมนะครับก็คงจะไม่ค่อยได้นะครับถ้าตรงไหนมันนกมันเริ่มเข้าฝูงแล้วนี่คือ ย้าย นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เมื่อคืนนี้ครับต้องขออภัยนะครับ ไลฟ์สดนะครับผมรู้แล้วนะครับเกิดจากสาเหตุโทรศัพท์ผมนะครับมันร้อนนะครับพอมันร้อนแล้ว ตอนแรกนะครับเน็ตมันตัดนะครับพอเน็ตตัดทีนี้นะครับพอรอบสองก็เครื่องก็ ดับเลยครับพี่น้องนะครับก็ต้องขออภัยนะครับเดี๋ยวจะ แก้นะครับแก้ปัญหาที่โทรศัพท์นะครับยาม เวลาผม ไลฟ์สดนะครับก็จะนะครับไม่ติดติดขัดขัดนะครับผมเอาละครับผมก็เช่นเคยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่รับทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ